นี่ครับเพื่อนๆเจ้าเปาครับอยู่บนรถโกคาสเรียบร้อย กับเจ้าเปาล่อนอยู่ครับกลางน้ำครับ เฮ้ยแย่แล้ว Skibidi Toilet มาเร็วเจ้าเปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี เฮ้ยมี Siren Head อยู่ชนเลย ไป บรรยากาศดีมาก เฮ้ยหัวกล้องมาช่วยเจ้าเปา เฮ้ยหัวกล้องจัดการไปแล้ว เฮ้ยพี่ตาวิ่งเข้าไปจัดการหัว ห้าหัว ล่อนอยู่ครับกลางน้ำครับ เฮ้ยแย่แล้ว Skibidi Toilet มาเร็วเจ้าเปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีโอ้หักหนีครับหักหนีครับโอ้ตีโค้งตีโค้งตีโค้งโอ้ยตีโค้งหนีตีโค้งหนีเฮ้ยมันลอยตามเจ้าเปาไปแล้วเร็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 วเจ้าเปาเร็ว โอ้ โอ้โห มาเยอะโอ้โหโอ้โหเอียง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 เอ้ยชนชนชนแล้วชนแล้วเลี้ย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 ว ดิบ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 โอ้โห ท่าซะก่อนดูท่าซะก่อนครับโอ้โหตีโค้งครับตีโค้ง อ่อน
ใช้เงินสดได้เลยไม่ต้องแลก
โอ้เยอะแล้วครับเยอะแล้วครับกระสือลอยตามมาครับเจ้าเปาครับอ๋อเร็ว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 
เครื่องเล่นและสวนสนุกเท่านั้นนะฮะจะเล่นสไลด์
โอ้ แล้วครับมาแล้วโอ้โหตีโค้งแล้วครับเออดิบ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 
เสียค่าเข้า
โอ้ โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เสียเฉพาะค่าเล่นไม่เล่น
ชนแล้วชนแล้วชนแล้วเออ ดึงดึงโอ้โหสนุกเจ้าเปาเลยครับ
เข้างานเท่าไหร่ไม่ได้
โอ้โหโดดสูงมาก เฮ้ยยอดึงดึงดึง
เดียวนะครับ
โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่ม
ไม่เสียตังค์ครับ
เออ
เดินเฉยๆ
อันนี้คุยเพื่อนๆมี cameraman มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินอยู่ตรงนั้นโอ้ โอ้เยอะแล้วเจ้าเปาถูกทำร้ายครับโอ้ยโอ้ยเยอะแล้วมันยิงเลเซอร์ใส่เจ้าเปาครับโอ้ยโอ้ยลุกไม่ไหวแล้วอ๋อเป็นลมไปเลยครับเพื่อนๆเฮ้ย Skibidi ของหน้าเจ้าเปาชนเลยไอ้ ยา เฮ้ย เฮ้ยมี Siren Head อยู่ชนเลย ไอ้ ยาเรียบร้อยครับตอนนี้ โอ้แล้วครับเพื่อนๆ Siren Head กระสือลอยมา เร็ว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  เฮ้ยมันลอยมาแล้วครับมันลอยมาแล้วเจ้าเปาเร็ว เร็ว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 มันลอยตามมาแล้วเร็วเร็ว โอ้
เขาแจกมาทำอะไร
หนีแล้วหนีแล้วเจ้าเปา
นะฮะก็ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยววันไหนมาก็เอามาเล่นก็ได้นะครับย้ำนะครับบัตรสีม่วงกับบัตรสีเหลือง้ถ้าเหลือ
ขับหนีแล้วขับหนีแล้วโอ้โห ดิบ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  โอ้ โอ โอ้ Siren Head มาตรงนู้นเจ้าเปาเร็วเร็วเร็วหนีขึ้นไปบนสไลเดอร์ก่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วว้า ตกลงมาตกลงมา บรรยากาศดีมาก เฮ้ยหัวกล้องมาช่วยเจ้าเปา เฮ้ยหัวกล้องจัดการไปแล้ว เฮ้ยพี่ตาวิ่งเข้าไปจัดการพัว พระพัวพระพัวพระเพื่อแปลงร่าง ตอนนี้เจ้าเปากับพี่ตาครับกลายเป็นทีวีแมนกับ cameraman ครับ เฮ้ยปัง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 โอ้โหพี่ตาโดนยิงแล้วปังปังปังโอ้โห เฮ้ยเปา ช่วยกันช่วยกันเฮ้ย มันไม่ตายมันไม่ตายโหตอนนี้พี่ตาไปทางนู้นครับ เจ้าเปาวิ่งตามไป กระหน่ำยิงตุ้ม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  เฮ้ยเปา มันไม่ตายเมื่อกี้เนี้ย แล้วเมื่อกี้ตอนแรกมีตัวเดียวใช่ป่ะพอเปากับพี่ต้ายิงอ่ะ มันแยกกลายเป็นสองตัวเลยอ่ะ เฮ้ย สกิบิดี้สองตัวลอยมาครับเพื่อนๆ
นี่คือการเพิ่มพลังวิญ
เฮ้ย เดี๋ยวเจ้าเปากับพี่ต้าจะต้องจัดการครับ เนื่องจากว่าสกิบิดี้มันเยอะหลายตัวครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะแปลงร่างก่อนครับ แปลงร่างเป็นเป็นอะไรนะ
แมน
เป็นสไปเดอร์แมนไม่เป็นตัวอะไรกันแน่
ไม่ล่าแม่ตัวใหญ่
เอาเป็น cameraman หนึ่งสองกระโดดเอาตัว
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เจ้าเปาแปลงร่างเป็น cameraman แล้วเพื่อนๆ หุยหุยหุย ยิงใส่เลยตุ้ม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  โอ้ยหัวชักโครกระเบิดไปหนึ่งตัวครับ ฮึบ เฮ้ย นี่ไงเจ้าเปากลับมาแล้วเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวพี่ต้า พี่ต้าจะแปลงร่างเป็นทีวีแมนครับมีมีการ์ดมาด้วยเหรอไหนไหนมาดูดิการ์ดอะไร ไม่ใช่นี่มันมาร์คไรเดอร์ปะโถเอ้ยหยิบการ์ดผิดแล้วโอ้โห หนึ่งสองสามแปลงร่าง เฮ้ย พี่ต้ากลายเป็นทีวีแมนแล้วครับเพื่อนๆ เอาเลยครับจัดการครับสกิบิดี้อีกตัวหนึ่งเตะมันโอ้ยเกิดการตะลุมบอลครับตุ้ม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  เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวสกิบิดี้มันกลายเป็นสกิบิดี้ชุดโกโกวา แย่แล้วโอ้ยมันเดินมาแล้วอ่ะมันเดินมาเฮ้ยตอนนี้มีสกิบิดี้ชุดโกโกวามา เราจะต้องทำไงพี่ต้า
เราแปลงร่างด้วยกัน
ยิงเหรอเอางั้นยิงก่อนยิงก่อนลองดูว่ามันตายไหมเอาไป เอาละครับตอนแรกเดี๋ยวเราจะต้องยิงจัดการมันก่อนนะครับ เอาแล้วครับยิงเลย ตุ้ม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 โอ้ยกระสุนพี่ตาหมดครับ โอ้ยเจ้าเปายิงรัว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันไม่เป็นไรเลยอะ ตาวิ่งเข้าไปจัดการพัว พระพัวพระพัวพระเพื่อเพื่อ เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยหนีมาก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อนเร็วโอ้ยเฮ้ย ตอนนี้คือ สู้ไม่ได้เลยครับดูพี่ต้าดิ พี่ต้าแบบหมดสภาพเลยอะนี่เด็กๆสองคนจะแปลงร่างแล้วครับ หนึ่งสองสามแปลงร่าง ตอนนี้เจ้าเปากับพี่ต้าครับกลายเป็นทีวีแมนกับ cameraman ครับ จะจัดการกับสกิบิดี้ชุดโกโกวา ลุยเลยปล่อยพลังตุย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 เฮ้ยแย่แล้วครับสกิบิดี้ปล่อยแสงจากตาโอ้ยโอ้ยดูดิเสียงสองคนนั้นจัดการครับโอ้ยโอ้ยลุมเลย ตี ว้าเรียบร้อยครับ แล้วเด็กๆหายไปไหนอะ เฮ้ย เอ้าดูเพื่อนๆ สองคนครับโอ้โห พลังหมดอะ ดูพี่ต้าดินอนหลับไปเลย <laughs> อากาศดีเพื่อนๆ โอ้ยบรรยากาศดีมาก <laughs> ทำไงอะคะเนี่ย เจ้าเปา อุ้ยมีไซเรนเฮดกับสกิบิดี้ลุยน้ำมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวกล้องมาช่วยเจ้าเปา เฮ้ยหัวกล้องจัดการไปแล้ว ว้าว เฮ้ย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  ไซเรนเฮดมาไซเรนเฮดมา อย่านะลูกโป่งของเราอย่า อย่าไปแล้วตีไป ไปเลย นั่นแหละนั่นแหละไปให้โดนไซเรนเฮดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยทางนู้นทางนู้นมันอยู่ทางนู้นตี ระเบิดอันยักษ์โอ้ย ลอยไปเลยนั่นแหละจัดการมาเลยโอ้ยขึ้นไปบนฟ้าแล้วนั่นนั่นนั่นโดนแน่โดนแน่ เฮ้ยยอ ตุ่มตุ่มไปเลย โอ้ยลุยเลยระเบิดเลย <laughs> ตุ่ม ตุ่ม ให้ดูนะครับเพื่อนๆเตรียมตัว เริ่มเลยว้าวอุ้ยดูดิโอ้ย เยอะมากเลยเพื่อนๆเอาดูดูดูพวงองุ่นออกมาครับพวงองุ่นออกมาโอ้ย โว้ยปายิงไปทั่วๆดิยิงไปทั่วๆโว้ยดูดิอันนี้มีลูกใหญ่ครับโว้ยแล้วของเจ้าเปาโว้ยนี่ลูกใหญ่มาก หุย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  โว้ยโอ้ยลูกเล็กกับลูกใหญ่รวมร่างกันครับดูดูดูโว้ย โอ้ดูของแม่ใหญ่มากครับลูกนี้ใหญ่มากดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหลอยไปเลย โดนไซเรนเฮดแล้ว เรียบร้อยไปเลย